สวัสดีวันหยุดเจ้า วันนี้พอเจพาน้องแก้มหอมมาตกปลาแห่งแรกเจ้า ที่ว่าหลาทองปลาคาปลาตึงนี่เองเจ้า มาถึงแล้วปอเจก็เตรียมเบ็ดส่วนน้องแก้มหอมเตรียมของกินเจ้า นอกจากที่นี่จะมีบรรยากาศดีๆแล้ว น้องแก้มหอมยังสังเกตเห็นว่ามีคาเฟ่ตัวเหรอเจ้า สายคาเฟ่อย่างเฮามุจะพลาดได้อย่างไร ไปไปเชาะกินชาไทยเย็นๆกันดีกว่าเจ้าร้านนี้ก็ตกแต่งได้สวยงามดีเหมือนกันเจ้า ได้มาแล้วสองแก้วจะไปเสิร์ฟพ่อเจหนึ่งแก้วเจ้า ของพ่อเจเป็นกาแฟดำไม่หวานสักนิดเลยนะเจ้า และแล้วป่าตัวแรกก็มากินเบ็ดแล้วนะเจ้าอ้าอ้าไอลูกป่าชัดๆเลย เราไปแอลในโซนของคาเฟ่กันดีกว่า มาถึงก็เจอแมวกวักอยู่หน้าร้านเลยเจ้า น้องแมวน่าฮักตุ้ยนุ่ยขนาดเลย ที่นี่มีบ้านต้นไม้ตัวใหญ่เช่าไปขึ้นไปดูข้างบนกันเร็ว ขาขึ้นกระทุลักทุเลนิดนึง เพราะว่าน้องแก้มหอมกลัวความสูงแล้วก็กลัวตกเจ้า แต่สุดท้ายน้องก็ขึ้นสำเร็จนะบรรยากาศร้านนี้ดีดีเจ้า กลับไปดูพ่อเจกันได้ป่ากี่ตัวแล้วนะ มาดูลีลาน้องแก้มหอมถ่ายรูปกับป่ากันเจ้า โอ้ยตกใจป่าที่นิดนึงเจ้า คนหันมองทั้งบอลเลยเจ้าทุกคน น้องแก้มหอมอายเปิ่นไปแล้วนะเจ้าสวัสดีเจ้า